อืม
อืม
ก็แกะสองข้าง
อ่ะเดี๋ยวใช้เครื่องหนูไลฟ์ ไอโพส เพจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรามาไลฟ์วันเกิดแม่นะครับ อันนี้เรา ได้ทำเค้กไว้แล้วนะครับ
เอ๊ะ
นี่นะฮะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เย
เอ๊ะ
้
เอ๊ะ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 
นี่คือ พานาคอตต้ามะม่วงครับ
กินได้ไหม
สวัสดี Facebook ด้วยจ้า
แป๊บนึง
สวัสดี Facebook ด้วย
Please give me some tissue please.
จ้า อ่ะ
อืมทำสวยกว่านี้อ่ะ ทำไม
ความมองบนกูชอบ
ไม่จุดเทียน
อ่ะ
แล้วมันจะหกเอ็ด
กล้องหนูสีสวยกว่า
อืม นี่ทรงเหมือนแบบทรงแม่เมื่อก่อนเนี่ย
ยังไงมันก็ไม่สวยเท่าแม่หรอกมันไม่ต้องมา
เปล่าอยู่สวยก็แม่
กูสวยกว่า
ให้เทียบให้เทียบกันช็อตต่อช็อตเลยอะ ไม่ได้เคยมั่นใจอะไรขนาดนี้มาก่อน อ่ะแม่นั่ง
หนูรอจุด
ไม่นั่งไม่นั่งไม่นั่ง
สวัสดีครับใครที่ ต้องการจะ อวยพรแม่นะครับอวยพรได้เลยนะครับ
ไม่เห็น
เซฟเองอ๋อเซฟ
แม่อ่านไม่เห็นมันไกล
เป็น
จุดดิ
จุดเลยปะ
ช่างแตกต่างนะ Facebook คนดูเจ็ดคนแปดคน นะครับใน ไอ จี คนดูสี่สิบกว่าคน อ๋อ สวัสดีครับ ทุกคนอวยพรคุณแม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะ
ขึ้นไปนอน
ขึ้นไปนอนแล้วครับ <laughs> เป็นธรรมเนียมของบ้านผมคือจะต้องทำเค้กกันเองครับ
อะไร
อะไร กระซิบกระซาบอะไรกับแม่ก็ไม่รู้ ครับ
พ่อจ๋าอันที่ทำมันคือเค้กกระเป๋า
ฮะ
มันไม่ใช่เค้ก มันเป็นอนาคอนดา
อนาคอนดา
เขาเรียกพนาคอตต้า
อนาคอนดา
อนาคอนด้าอะไรล่ะ อ่ะ จุดเทียน
งง
Yes, this is my time.
โอ้ช
อ้าวแล้วทำไม ทำไมลูกแม่โง่อย่างนี้อ่ะ
I'm sorry.
เออ
I'm sorry.
ไอ้ข้างที่มันไม่มีไฟมันไม่จุดแฮะ
เราไม่สามารถสอนใครให้ฉลาดขึ้นได้จริงๆ
เกลียด
ถอย อ่ะทุกคนครับช่วยกันร้องเพลงนะครับ ช่วยกันร้องเพลงนะครับอนาคอนด้าไปป่าอเมซอนจ้ะ
พร้อมนะ
ต้นเสียง
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you ร้องหลักไป Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีก again
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to Mom
พี่บุ๋มปนัดดามาอวยพรด้วย
ว้าว
ขอบคุณมากค่ะ น้องบุ๋ม
อ่ะเป่า
น้ำลายไม่ออกน้ำลายไม่ออก
จริงๆช่วงโควิดเราก็ไม่ได้ควรจะเป่าอะไรกันขนาดนี้นะ
เฮงเปิดไฟ
เปิดไฟ
แม่อุตส่าห์ไม่อัพไม่เปิด
Turn on the light Turn on light Turn
ความจริงอ่ะแม่ควรจะเอามือพัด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 
ฮะ
แม่ควรจะเอามือพัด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 อย่างนี้
น้ำลายไม่ออก
แม่จุกอายุเท่าไหร่คะจะไปซื้อหวย
หกสิบครับ
ดูดูดูเลขดูเลข
ปีนี้แม่ผมหกสิบพอดีครับแต่ว่าก็ปักให้เป็นหกสิบเอ็ดเพื่อว่าปีต่อไปแม่ก็จะหกสิบเอ็ดครับ หกสิบเอ็ดแล้วก็ต้องปักหกสิบสองอะไรอย่างนี้
ใช่
ฮะ
ผ่านวันนี้ไปก็
หกสิบเอ็ด
แล้ว
เหรอ
ไม่เข้าใจ
ไม่ใช่สิ แม่ต้องหกสิบวันนี้หกสิบแม่เกิดศูนย์สามปีนี้หกสาม
เต็ม
มันก็ต้องหกสิบเต็ม
ย่าง
ย่างหกสิบเอ็ด
เกียมยัง
เตรียมไปละ กินไม่เกียม เอากินได้แม่น้ำลายไม่ออกเมื่อกี้อ่ะ อุตส่าห์เป่าเนี่ย
อนาคอนดา หกสิบหกเอ็ด
หัวเดียว
ออก
ประเด็นคือ
ถ้าออกนี่แบ่งแบ่งส่วนเราด้วยได้ไหม
ต้องระวังกันแม้แต่คนในครอบครัวกันเอง
บอก
แม่แซยิดพอดี
แม่กระเป๋าสิ แม่คนซื่อ
แม่สู่ยุคซิตี้ เนี่ยแม่พี่ดิวทำช้อนหนูพัง โกรธอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาชอบมากเลยชอบ
หนูอุตส่าห์ซื้อมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอร่อยจริงจัง แม่ต้องชิม
อืม
เพลงเอาช้อนมาเผื่อนาดิมหน่อย
อ่า
อืม
เอาเพลงมาชิมสิลูก
ไม่อะอิ่มแล้ว
อดีมาช้อน
อืม
ค่ะ
โอ้ยมะม่วงแบบมะม่วง
ช้า
อืม
ขอบคุณคิดถึงกันค่ะพี่ดิวดูมีกล้ามนะคะ ทำอะไรมีกล้ามคะ มันคืออะไรข้างล่างอะ
ไม่ต้อง
เป็น
ไข่ตุ๋น
ไม่ใช่ เป็นพานาคอตต้ากะทิ
อนาคอนดา
อืม
อืม
กินไหมล่ะหนูอะ
แล้วค่อยกินตอนนี้อิ่มมาก
ข้าวสองจาน
กินซะขนาดนั้นแกก็ไม่น่าจะไม่อิ่มหรอกเพลง
เพลงเปิดพัดลม
ไม่แคร์
เชื่อไป
เพลงน้ำในตู้เย็นมันเหลือขวดเดียวอะลูก
เอ้ย
พี่ดีมันไม่ชอบกิน
ไม่ใช่ขวดเดียวเลยจ๋า
It's not my type
นี่ไงลูกเหลือขวดเดียว
แม่ปีชวดค่ะ
นี่ไง
นี่ครับ
เนี่ย
ถ้าใครชอบมะม่วงอ่ะ อันนี้อร่อยมากคือพานาคอตต้ามะม่วงครับ
อนาคอนดาสีทอง
ผมมาซื้อมะม่วงมาแล้วก็มะม่วงเหลือเยอะมากมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับ
ไม่ใช่หนูไม่ไหว หนูไม่ไหว
แล้วก็เราก็ต้องทำตัว base เป็นพานาคอตต้าก็คือเอา
เพลงก็ก็ไอ้นี่ไปเถอะ
วิปครีม แล้วก็มา ผสมกับกะทิ เพราะว่าตัวมะม่วงเนี่ยจะเข้ากับกะทิ อันนี้ไม่ใช้ไข่เลยครับ แล้วก็เอา ไปแช่เย็น พอเซ็ตปุ๊บเนี่ยเอามะม่วงกับไม่ใช่สิวิปครีมกับกะทิผสมกันใส่เจลาตินเข้าไป ใส่น้ำตาลนิดหน่อยใส่เกลือให้มันมี base เหมือนกะทิ
นึกว่าฟุกฟักทอง
แล้วก็ แล้วก็เสร็จปุ๊บเอาแช่เย็นให้มันเซ็ตตัว แล้วก็ทำซอสมะม่วง อันนี้คือมะม่วงปั่นล้วนๆเลย แล้วก็เติมน้ำตาลแล้วก็มะนาวเข้าไปนิดนึง อืม
หมดโควิด meeting กันพี่ดิว
หืม
ไหนวะนี่นี่
เดี๋ยวคิดดู ถ้าเกิดว่าประจวบเหมาะหรือว่าแบบ ทุนทรัพย์มี <laughs> เดี๋ยวทำนะ
อ่า มีคนบอกว่าเมื่อกี้เห็นไข่ในตู้เย็นบ้านเราเยอะมาก นิดหน่อยเอง
อืม
แม่จุกทานไม่ได้ค่ะน้ำตาลเยอะ ให้ลูกกิน
ประเด็นแม่ไม่กินเค้กอยู่แล้ว
ใช่
ทำเค้กอะไรมาแม่ก็ไม่กินหรอก
น่าจะกินแค่คำเดียวนั่นแหละชิม
ใช่ แล้วประเด็นก็คือว่าที่ผมทำอ่ะผมจะกิน
เพราะผมจะกิน
ซึ่งมันอร่อยเลยทีเดียว
ก็จะมีพี่ดิวกินอยู่คนเดียวตอนนี้
สำหรับคนชอบมะม่วง
อ้าว
อืม
หนึ่งพฤษภาน่าจะยังไม่หมดโควิดนะคะ
อ้าวยายจ๋าไปแล้ว
สำหรับผมอะโควิดน่าจะมีไปอีก เป็นปีอะครับ เอาจริงๆมันน่าจะยังไม่หมดไปง่ายๆหรอกเพราะว่าเชื้อโรคมัน
เฮ้ง
ไม่ใช่อุบัติเหตุอะ
นาดิมฝากทิ้งหน่อย
มันไม่จบง่ายๆ แต่ว่าอาจจะค่อยๆดีขึ้นมั้ง
โอเค
อืม
ใครอยากเห็นหน้าหนู
แต่งหน้าทำเพื่ออะไรไม่รู้อยู่บ้าน
อยู่บ้านเราต้องแต่งหน้าด้วย ว้าเค้กข้าวเหนียวส้มตำ มีคนบอกนะ
อืม
ไม่ได้ไม่จ๋าไปไหนอ่ะ
น่ายายจ๋าขึ้นห้องนอนแล้วแต่ว่าขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวต้อง ไปทำงานที่ค้างๆต่อก่อน นะฮะตอนนี้ยังมีงานเหลือ อ่า ต้องสะสางต่อนะครับไม่ได้ไลฟ์มาแบบ หลายวันมากเลยเพราะว่าเราไม่ว่างจริงๆและวันนี้ปวดท้องหนักมาก ขออนุญาตไปนอนปวดท้องต่อก่อนนะ
เริ่มจากกินให้หมดก่อน
อืม
ไป อันเจ
อืม ใครว่าไม่อร่อย เราว่าอร่อย
เดี๋ยวว่าดิมดูต่อใช่ไหมคะ
นาดินไม่ดูนาดินไปขึ้นมาเล่นคอม
อืมน้องดิวอะค่ะ
อ่ะไปแล้วบ๊ายบาย
ปิดเครื่องหนูให้ด้วย
น้องดิวคะดูดูต่อไหม